สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิ๋งนะคะ เรามาเจอกันในข้อสอบ part ที่ ห้า นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่อง word family นะคะ เป็นข้อสอบ TOEIC ที่มักจะออกสอบแล้วเราต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการทำข้อสอบข้อแบบนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าน้องๆเจอ choice คำที่เหมือนเหมือนกันแบบนี้นะ tutor อย่างเงี้ยค่ะ มีคำข้างหน้าเหมือนเหมือนกันและคำข้างหลังต่างกันนะคะ ก็คือเรื่อง word family นะคะ เขาจะถามเราเรื่องชนิดของคำนั่นเอง ให้เราหาคำตอบจากการดูคำข้างหน้าและคำอยู่ข้างหลังนะคะคำข้างหน้าเนี่ย web based นะคะ อันนี้เป็น adjective นะคะ แปลว่าอันที่แบบเกี่ยวกับเว็บไซต์คือบนเว็บนั่นเองนะคะ แล้ว that เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นคำที่เอาไว้เชื่อมประโยค สังเกตดูนะคะ ข้างหลังคือ verb แล้ว verb ไม่เติม s นะคะ อันนี้เราดูนะ adjective มักจะตามด้วยคำนามเสมอ แล้วคำนามที่ตามด้วย verb ไม่เติม s แบบนี้ คำนามต้องเป็นคำที่เติม s นะคะ ถ้าสมมุติว่าประธานของเราเนี่ยเป็นคำนามเฉยๆ verb เราต้องเป็น verb เติม s ค่ะ แต่ถ้าคำนามของเราเติม s verb ที่ตามหลังมาเพื่อที่จะสร้างประโยคไม่ต้องเติม s ให้เขาแบบนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้มีข้อเดียวเลยค่ะที่ตอบได้ก็คือ tutorials นะคะ ก็คือเป็นข้อที่เติม s แบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับข้อ B ก็แปลว่าเป็นการติวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนข้อ D เนี่ย tutor อันนี้เป็นคนค่ะ เป็นแบบติวเตอร์ที่เป็นคนนะคะ อันนี้ในโจทย์เขาบอกว่ามันมีจำนวนฟรีเว็บไซต์ที่เยอะมากๆเลยที่เป็นเกี่ยวกับการ tutorials นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการสอน ซึ่งให้ tips นะคะ ก็คือให้เทคนิคนะคะ เกี่ยวกับ ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลของ พื้นฐานเขาเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานเนาะ database นะคะ ฐานข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ historical ก็คือฐานข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าแปลโจทย์ก็คือแปลตามนี้เลย แต่ถ้าเราจะใช้เทคนิคในการตอบคำถาม ซึ่งใช้เวลาแค่สั้นๆเนี่ย เราก็ต้องรู้แล้วว่าคำนามจะตามหลัง adjective นะคะ แล้วก็คำนามต้องเติม s ด้วยคู่กับ verb ที่ไม่เติม s แบบนี้ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ จำเรื่องนี้ไปใช้ทำข้อสอบนะคะ จะทำข้อสอบได้เร็วขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นค่ะ สำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ